ใครมีปัญหาผมเหมือนกันบ้างคะ ผมแตกปลายหวีแต่ละทีผมก็หลุดออกมาเยอะขนาดนี้เลย นี่ก็คิดนะ ผมจะหยุดร่วงกี่โมง จนเพื่อนเราอะแนะนำวิตามิน สาม ตัวนี้มา นั่นก็คือ verena 11X ค่ะ ตัวนี้ช่วยผมยาวเร็ว
ลดอาการผมร่วง วิธีการทานง่ายมากๆ ทานหลังมื้ออาหารเช้าหรือเย็นก็ได้นะคะ หนึ่งแคปซูล
หรือใครที่มีปัญหาผมร่วงมากๆ ก็สามารถทานได้ สอง แคปซูลนะคะ ตัวที่สอง verena 11X Hair Spray เป็นสเปรย์บำรุงผมและหนังศีรษะ โดยมีสารสกัดโสมธรรมชาติ เคราติน วิตามิน บี ห้า ช่วยลดการหลุดร่วงของเส้นผม วิธีการใช้นะคะก็คือฉีดบนหนังศีรษะนะคะ หรือว่าบนเส้นผมที่แห้งหรือว่าผมที่เปียกหมาดๆนะคะ ในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ แล้วก็นวดเบาๆนะคะ หรือถ้าอยากจะให้ผมดูสุขภาพดีนะคะ ก็ฉีดก่อนที่จะทำผมก็ได้นะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะ Instant Biotin ตัวนี้นะคะจะช่วยให้ขบวนการในการสร้างเส้นผมของเรานะคะ มีประสิทธิภาพมากขึ้น วิธีทานก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงทานวันละหนึ่งซอง ฉีกซองกรอกใส่ปาก แล้วก็ดื่มน้ำตามได้เลยค่ะ ใครที่อยากผมหนาและสุขภาพดี ก็ลองเปิดใจให้เจ้าสามตัวนี้ดูนะคะ รับรองว่าได้ผมที่ดูสุขภาพดี หนาแล้วก็ไม่ร่วงด้วยนะคะ รีบไปตามเลยนะ